ยิงไปป้านิ้วหาผมครับเนาะ
ป้า
บ่ต้องถ่าย
มันจะถามอะไรยิงเหล่าหังครับมาหาไข่พังไงแกไปเป็นจะได้มันแปบก็
บ่แป๊บ
นิ้วนะ
อืมบ่แป๊บ
มันเปื้อนทานเนาะดำเนาะ
มันเป็นอันจะได้
บ่ดำ
ดำดำแต่ทานก็
เป็นจะได้
บ่ดำ
อ๋อเป็นนิ้วบ่ได้แน่เนาะมีกระดูกก็
มี
กระดูกแล้วก็
ก็ต้อง
กระดูกแหลวมันน่ะ
อ๋อกันตั้งไหนนะ
อ๋อ
อืม
เฮ้ยหัวลุก
แต่แต่จะเป็นจีนมันยังป้องเป็นรูปทรงนิ้วอยู่มันก็
อืม
อ๋อติดหนัง
แล้วก็มีเล็บ
หนังมันห่อหุ้มไว้อีเนาะ
มีเล็บ เล็บ
มันมันอาจต้องหลังจากมัน
ไม่อยากฟังแล้วอะ
มันยาวจากเล็บไปแหมตอนไดนิ้วนะ
เล็บไอ้หมีอะ
ที่มันพูด อ๋อมาให้กัน มันถึงข้อให้กัน
เออ
มันก็
หมีอะ
ที่มันขำอยู่ที่แขนนั่นนะ
เออ
ไปถึงโรงพยาบาลหมอว่านิ้วที่เหลืออยู่ไหนอีวะเออ หากระโดดต่อบ่ได้โหแต่มันพุดมันต่อได้อยู่เนาะไอ้หนอก็ก็ลืมเปียไปตัวไอ้หนอ
สามนิ้ว กลายเป็น
คนพิการ
เดี๋ยวนี้สเติร์นเพียนแปดร้อยคือต้องสองข้อขึ้นไปนี่มันข้อกึ่ง
เนี่ยนะ
อืมบ่ได้สักบาทอะเช่นถึงหกหมื่น
อืมได้แต่อังเหมือนเจออะ
กำหมอ
ตังรายยันเหมือนได้อะเหมือนอันไม่ได้อะ
หลังจากคิงได้นิวฮะแล้วคิงเอาไปยาเจได้ต่อ
หลังจากเจอนิ้วที่ห้องพยาบาลแล้วเนี่ยเด้
โทรหาฮะก็เอาไปขวางเลย
ของนอกอะ
ขี่ไปไปเหี่ยว
อืม
ไปเที่ยวไหนอ่ะ
เราเอาไปขวางไปเหี่ยวพุ่น
โทรหาก่อน
เออ
โทรหาแล้วเนาะ
คำแรก
โทรหาเฮาเฮาว่าบ่เอา
คำแรกโทรหา คำแรกโทรหา
อืม
เอาว่าบ่เอา
อืม
วันวันไม่แล้วก็ที่โทรมา
แม่น วันที่หลังจากผ่าตัดแล้ว
อ่า
บ่เอาแล้ว
มันยิบเห็นแล้วนี่
คำแรกจะโทรคำแรกมีเบอร์โทรตัวแล้ว มันก็
เออ
มีเบอร์โทรตัวแล้วโทรหาโทรหาตัวแล้วบ่ติด
แปลว่าตอนนั้นกำลังเก็บของ
บ่โทรหาเบิ่นแท้ ติด
อืม
สโลแกนของฮาคือนิ้วไหนไม่ดีตัดทิ้งครับ นิ้วนี่มันไม่ดี
ของ
พี่เขาว่านั่นกะจี้มือจี้นิ้วสั่งเขาดีล่ำเขาควาง <laughs> ควางไปเหียไอ้นี่การกับบัญญะสั่งลูกน้องติ๊กติ๊กจี้เอาจี้เอาไอ้นี่ปุ๊ดไปเหียกะดีมันเอามาไหนมาจี้ฮันนี่วะ
ก็นิ้วนี่ไง
มีแต่ว่าจะ
แถมข้าง
มี
บอกให้เจิดเอาไปขวางแล้วเจิด เจิดเอาไปขวางไปเหี่ยวไหน
ปะเหี่ยวพระเนตร
ไปเหี่ยวพระเนตรอะ
เกิดก็เกิดเป็นเกิดก็เกิดพระเนตรตายก็ตายเป็นผีพระเนตรน้อยเนาะ
ที่มันกำลังจะไปแผนกกันพันบอก
<laughs> นิ้วไว้ก่อน คนเดี๋ยวไปทีหลัง อีกนานอยู่
ตัวก็คนพระเนตรเนี่ยนะ
<laughs> บอว่าไปเลยหาคนกุดดีนะไอ้พระเนตรกับคนอยู่นี่ก็เป็นคน
ใช่ ตัวก็คนมันตา
แต่นี่มันมานี่มันเป็นคนไหนยังอยู่บ้านพระเนตรนี่เป็นผีทันทีแล้วนะ
ปียดาจะกินข้าวลูก
ตัวกับคนมันต้าเนาะ
อืม
เออ
หันอย่างตัวกับคนฮันเน่
อืม
เนาะสองอย่างละเบิ่นนะ
อืม
คนลำปางบอกแล้วมั้ย
สามอย่างละหันอย่างคนลำปางเนาะ
ว่าแล้ว
อืม
เธออย่าไปเป็นคนลำปาง
ตั้งแต่ตั้งแต่ที่ฮะบอกเป็นคน
อืมคนก็
ตอนไหนที่มันเหมือนคนแล้วตอนไหนที่มันเหมือนคน
เดี๋ยวนี้นะ
อืม
อืม มันเป็นคนเนาะ
เนี่ยตัวมันนั่นนะเหมือนคน
อืม
มันเป็นที่ได้บอกเป็นคน
ยังนะเหมือนยังนะ
บอกว่าเหมือนเครื่องของ
ต้องมันเนี่ยนะ
อื
เหมือนคน
ม
อ๋อ
สองเป็นยังหมี
ต้องมันกินดุเหลือเฮ้ยก่อน
อ้วน
อืมเหมือนนะมันก็ไงเหลือเจินเห็น
ไอ้
ฮะ
บางเตี่ยฮะก็บอกกินไปสามสี่วันบ่ได้
อ้าว
ตัวฮอต้องเป็นกับต้องเบิ่น
อืมแม่น
นั่นน่ะนั่นน่ะ
แม่นนะ
ว่าแต่ก็ถ้าแล้ว ถ้าจะเอาเมียจะเอาเมียยังเบิดเนี่ยไอ้ล่ะ
เอาอย่างเมียเบิ่นนี่แหละ เดี๋ยวนี้เราขายได้เหรอ
ถ้าจะเอาเมีย
อืมบ่ใครได้ละใจอ่อน
ใจอ่อนนี่หยังอ่ะ
เป็นยังเป็นยังบอกใครได้
มันไม่ให้เอา
บ่มีไผ
มีให้เอาให้
เขากลัวมันวงแตกคน
บอกถึงก็
ฉายาไม่ได้มาเพราะโซซวยนะ
อย่าเปลี่ยนอย่าดามเกิดปะนานกว่า
อย่าดันนั่นก็เปลี่ยนไปบ่ายโมงไปรับนะเนี่ยอ่าอยู่กันสองคนนั่นละไอ้นั่นหลงเนาะ
เบิ่น
อยู่กันสองคนนั่นละเอ้าพอดีเมียอยู่บ้านตัวแล้วครับ
ยก
เดี๋ยวสักกำอ่ะแล้วอ่ะเวียดนามจีนยังก็
เอากัด
แล้วเอาคัดปะไปแล้วเจ้า อย่าด่าแปลงหน้าเหวอนัดกันมาแต่แต่ปะไปแล้วเจ้า
อย่าดาต้องไปเหล่า
ก็เดี๋ยวอันปะเบิ่นอยู่หันมามาแอลอยู่เนาะตอนปะเบิ่นอยู่กับน้องสองคนเนาะ
น้ำยังมา
สามีมันยังมาหมของหัวแม่อยู่ มันบ่มาเลย
รอเสาร์นี้มาก็ปู่ไปถามเนอะ
แก้มืออีกอะ
อืม
ตอนที่ฮะวันถูกน้องจะ
เบิ่นยกกระไทยปอดเอา
เดี๋ยวเกิดมาซ้ำบ่เต้บอลนั่นก็
มันจะคล้ายพี่คล้ายเกียกินเลย
หึ จะกินเชียงกันล่ะ
ไป
ลาบนี่ก็กินเพื่อ
กินเชียงไอ้บอลกินเชียงก็ไปเตะก็ได้ค่ะไม่ใช่เป็นปัญหาว่ะ
อืม กินเพื่อเสียเนี่ยเขา
ไป
ตัวไปเตะ
ว่านะ
ไป
มันจะเป็นปัญหา ตัวยืน
ไป
อืม
หึ
เขาของหน้า
หึ
เขาของหน้า
อืมกินเชียงก่อน
นั่งนี่นั่งนี่ก่อน
ไม่ใช่เป็นปัญหา
กองกลาง
เออเนี่ย
เก่งเพลอ
กองกลางกองกลางดีกว่ากองกลางไป
อย่าดาจะไปปากนัก